เนาะน้องบิว โอ้ โอ้ <laughs> จังมัดอันนี้ <laughs> ห้ามัด โอ้เก่งแท้เนาะบ่อยากได้ผู้บ่าวไปล่างซอยในบ่เนาะ บ่มี อยากได้อยู่บ่
บ่
<laughs>
มาเท่และมาล้างน้ำเฮา
บ่ <laughs> บ่ได้อยากได้บ่ผู้บ่าวล่างถ้วยซอย ล่างเองก็ได้ สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเบิดสุหมองสุบอนเด้อเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบาวเท Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยมาพบกับพ่อกับช่องบาวเทมื้อนี้ตอนแลงๆพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นเวลาอ่า สองสามโมงแลงแหละพี่น้องก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งทางอันครอบครัวของน้องแพรวเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพิ่นพากันสิดำนาพี่น้องเนาะโอ้ทางน้องแดมอ่ะสบายดีล่ะ อ่าแต่น้องเลมพี่น้องเพิ่นคนกล้าว่าซั่น โอ้ กล้าเอาเพิ่นพี่น้อง โหน้องตูมมาซอยอีก อ่ะสบายดีน้องตูมละ
สวัสดี
โดยป้าคือคนขึ้นอันนี้เออเป็นสิไทยนี่บ่ โอ้โหพี่น้องโอ้ไผสิได้หลายวันเนาะ <laughs> ได้บ่ได้บ่ โอ้ คนละสองมัดเลย โอ้บ่ธรรมดาพวก โอ้ โหน้องตูมไปเลย โหน้องบิวป๊าดเตอสบายดีล่ะ ไปแก้เสือกแท้ โซหุ่นบ่ โซซิกแพคบ่ ได้สองพันนี่บ่น้องบิวนะ
ยามันขั่ว
<laughs> นี่มันคั่วอ่าอ่ะน้องอันนี้ได้สามมัดพี่น้องเอ้ย โอ้ อืม ขนมาไว้พี่น้อง กล้าเพิ่นงามนะพี่น้องอันนี้เนาะ ยาวครับพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นอันนี้อ่ะน้องเพลสบายดีล่ะ อ่ะสบายดีกันไหม โดยสบายดีฮะ โอ้ หลายคนซอยกันพี่น้อง เส้น <laughs> โอ้ป้าเฮงแท้พระอีก
เออ
<laughs>
ขวเออ
โอ้น้องเพลพี่น้อง น้องเพลสี่มัดบ่นี่
ไอ้ไอ้งาน
โอ้ หามัดได้บ่บาดเดียว <laughs>
ยันได้
ยังบ่ได้ เป็นยังก็บ่ใส่เสื้อน้องบิว
มาแต่อันนั้น
มันดำน้ำอืมเด็กพี่น้องสุภาพก็มาแต่อาบน้ำมา ก็เลยบ่ได้ใส่เสื้อ อ่ะไปบัด คือสินักได้กาเลยพี่น้อง น้องบิว โอ้ โอ้ <laughs> จังมัดอันนี้ <laughs> หามัด โอ้เก่งแท้เนาะ หามัดก็ได้ พี่น้อง คุณ เบิดแล้วบาทนี่เดี๋ยวมาสุดท้าย ให้เจ้าภาพเพิ่นนั้นเป็นผู้ถือบาท อืม อ่าจ้ะ พออยู่บ่กล้าเพิ่นนี่เนาะมาไทยเลยตอนนั้น สิพออยู่บ่น้องเลม <laughs> บ่จัก
สบายดี
โอ้เหลือตั้งว่าอ่า
เป็น
ให้บางใหญ่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเดี๋ยวไปเบิ่งทางเพิ่นก่อนพี่น้อง โอ้ อาจ้ะสบายดีเด้อ
จ้าสบายดี
<laughs> อ่าพี่น้องเพิ่น อืม เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย คนไทย ประมาณนี้ท่านผู้ชม
คนไทยที่นั่นมันเรือเลยเนาะ
แม่นแม่นแม่น โอ้ จึก คาดว่าสิแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยตามที่เบิ่งเนาะ พี่น้อง ทำข้าวน้องบิว เจ้าก็ดำซอยเพราะหลามเช้านี่ บ่ได้ดำเป็นยังคือบ่ได้ดำ ตื่นสวยบ่
โดย
ตื่นนอนสวยบ่
โดย
<laughs> สีดำบ่มื้อนี้น่ะ
สาม
ดำอยู่เนาะอืม พอดีแหละพี่น้องสิถ่ายน้องบิวเพิ่นดำให้ดำหน้าพี่น้อง บ่ไทยบ่บ่ซอยเพิ่นบ่
หน้าหล่มมันสวยได้เลย
ลมบ่ได้บ่
ได้
คันว่ามันนั่นแข็งน่ะได้บ่ อืมเพราะว่ามันสิหนักพี่น้อง
หน้าหล่ม
อีกอย่างพอน้องแพรเพิ่นปรับมานี่แฮงโพดอันนี้เนาะ มันก็เลยแบบ ฝืดๆในพี่น้องเพราะกล้องไทยมันใหญ่ ไปหาใส่เสื้อไปผิวดำแท้นี่ <laughs> ตากแดดลายผิวดำพี่น้องเอ้ยใส่เสื้อแขนยาวเด้อ ใส่เสื้อแขนยาวเตรียมมาดำหน้าซอยอันนี้ บ่บ่ใส่แขนยาวซะใส่เสื้อเก่าเสื้อยางอะไรมาดำ ตากแดดลายกระบดีได้อพี่น้อง มืดฝนมาแล้วพี่น้องไอ้เนาะ อ่าแต่โห
ที่ได้เวลาจะได้เลย
โอ้ บ่ฮู้ว่าทางไทยเพิ่นใช้แบบนี้บ่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> อ่ารถนี่ก็แพงเด้พี่น้องเอ้ย อ่าตามที่ว่าที่ได้ยินแต่ยังน้อยนั่นอยู่ที่พุ่นแหละพี่น้อง หกหมื่นว่าซั่นเนาะเป็นเงินบาทพี่น้องหกหมื่นบาท แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยโอ้เงินมันอันเฟ้อแฮงพี่น้องคือสิแบบ อันนั้นหั้นแหละ คือสิแพงขึ้น อีก จักสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> อิหยังก็แพงพี่น้องเอ้ยในบ้านในเมืองเรานี่ก็ได้ นี่แหละ โอ้ ดินมันโล่มพี่น้องเอ้ยเนาะน้องบิวว่าไถบ่ได้ว่าซั่นเพราะว่า อ่ามันบ่คือนาของเพิ่นเด้พี่น้องถ้านาของเพิ่นน่ะมันดินมันอยากแน่นๆแหน่หน่อยหนึ่งแต่ของพ่อน้องแพนนี่มันอยากโล่มพี่น้องเอ้ย ก็คือเพิ่นไถถิ่มพี่น้องเอ้ย อ๋อไถถิ่มหลายเด้เนาะ เบิ่งไปเบิ่งเพิ่นก่อนพี่น้อง โอ้ไปเพิ่นก่อนพี่น้อง โอ้ สบายดีเอ้ย <laughs> โดย ไทยทิมเลยบ่ไอ้น่ะ
ทิ่มเลยได้พอกินกัน
มันว่าสิพอบ่กล้าจ้ะน่ะ
พอบ่พอก็
เขาเบิ่งบ่ส่งแล้ว
ไปลกเอา
โอ้ยังมีคนอีกอยู่
นี่
โอ้
ดำมึงก่อน
ก็เดี๋ยวเบิดเท่านี้
มันบ่พอค่ะนี่
อื
เอาปะไว้ก่อนแล้วไปลกเอา
ม โอ้นี่คืออันแบบไทยไปเพื่อนนี่ก่อน
ใส่ไปหมดเลย
โดย
แต่ว่า คันขาดไปหมดมันก็บ่แพงนะพันนี้
คันเฉพาะนะหั่น
พอ
<laughs> ข่อยว่า <laughs> น่าสิอยู่แถวๆนั่นแหละหม้องน้ำเลมนั่นแหละ
แม่น
แหละจังว่าอันนั้นนะ ก็คือมีก้าสำรองอยู่เนาะ ยังมีบอลเพิ่นนั่นอยู่พี่น้องอ้าเสียดายไปนี่เรื่อยๆนี่คืองามแท้อันนี้
แม่น งามแหละดึงขาดเลย
หยาบบ่
อือ
อ
ตัดเองก็บ่ปะอะไรมันยาก
ืม โดยโดย
เอ้ยก็จะได้อยู่นี่หามันขาด
มันใกล้อันบอลคนเฮาอยู่พี่น้อง ผู้คนนั้นก็ได้
เอ้ยมันถูกจัก
เป็นจุกจักอยู่
มันชง
<laughs> ใช่ส่งบ่สบายดีล่ะ
ไอ้ทุญาไอ้ก่อน นี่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 ทุญาก่อน
<laughs> ทุญญาก่อนทุญญาก่อนบ่สน <laughs> เออพี่น้องเอ้ยใช่ชะอันนั้นเพิ่นไปใช้ลุงเพิ่นน่ะ
สบายดี
ลุงฮะ
แม่น
เข้าบ้าน
เข้าบ้าน
แม่
อืม โดย
เขาไปเยี่ยมเอื้อยเพิ่นแล้วว่าไปนอนพัก้ผ่อนอยู่พุ่น
โอ เพิ่นเพิ่นมาอยู่นำเจ้าแล้วบ่
บ่แม่นมาอยู่หาพาผัวเฮาไปกวด
อ๋อ มโดย
ทางพุ่นเราบ่มีไผพาไปเขาคาเวียกคาการแล้วก็เลย ลูกหลานเพิ่นมาส่งละให้ผัวเฮานี่ไปกวด
โดย
ที่โน
โดย
ไปกวดเพิ่นว่าว่ามักขลังบ่ไปซั่น
อืมเราเราอยู่บ้านใดอะนะ
พูนทางรักษามพุ่นดงไปจากดงคำขี้มินบ่
โอ้โรงคำคิมิน
แม่น
อืมโดย <laughs> ยังละบัดนี้
เฮ็ดลูกเฮ็ดกัน
<laughs> อ้าวฝนตกแล้วบัดนี้พี่น้องผมเห็นฝนหยาดแล้วแม่นบ่นะ แม่นแหละเนาะ อ้าว โอ้ทางอร่อยพี่น้อง เล่นน่ะก็สบายแล้วเรื่อยบัดเนาะ
โอ้ยสบายก็บ่สบายปานใดแหละยันแต่นอน
<laughs> บ่ทอให้นี่ล่ะวะ
แม่น
อ่า เดี๋ยวว่า คุณนายโจกคุณนายโจรก็มาดำซอยอีก
จะถูกแล้วกันหมู่ซอย
แป๊บเดียวก็แล้ว <laughs>
แต่เช้าเพิ่นอยู่มาซอย
เพิ่นว่าเพิ่นว่าสิมาซอยอยู่เด้เพิ่นว่าหาตอนแรกสิดำซอยก่อนเพิ่นว่า
อืม แต่ว่านี่เพิ่นอยากซอย
บ่
เรื่องอยากแล้ว
<laughs> กินยังน้องแพรว น้องแพรวกินยังล่ะ จะกินยัง เบิ่งหะ
ขนม
มันขนม อื
หาส้มได้นี่
ม ขนมอยากเลยนอนลายเตะ
เบิ่งเบิ่งให้นาง
บ่มีมะขามพี่น้องมะข้อก็บ่มีเนาะ มันเบิดยามมันแหละพี่น้องเอ้ย
ไปไปกินข้าว
อ่าได้ยังเด้นี่ฮะ ได้ยัง กินข้าวบ่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ยชนอุ้ยเฮียบ่ใช้คือตกอยู่นี่แม่นบ่ บ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
<laughs> ระวังมันเฮียเด้อเฮียงแท้น่ะ อืม โหเด็กๆพี่น้อง อันนี้คือพนักงานล่อดำหน้าซอยได้
โอ้ยจะถูกดำหลายๆคนแน่
<laughs> น้องน้องบิวดำแล้วป่ะ ดำน้องตูมไหมอ่ะ
โอ้ย กินแล้วไม่กินแล้ว
ดำหรือบ่ดำ บ่ดำเนาะไอ้เนาะ <laughs>
กินแล้ว
เออโอ้
หยิบเอา
หันมาพี่อีก
ลบเอา
เด้งพี่น้องเลยป้าเห็นอย่างนี้เนาะ เบิ่งไปเบิ่งมันก่อน โอ้ โอ้เสปุ๋ยพี่น้องเอ้ย โอ้
คุยก่อน
อ่าสบายดีพ่อ
อ่าสวัสดีสวัสดี
โดยเสปุ๋ยบ่
คุยก่อน
อืมฮึ คนลงปุ๋ยเลยพี่น้องพุ่น
ต้องคุยก่อนนะมันนี่วะ
<laughs> อ่างามคักเป็นอย่างได้บัดเนาะ
เออเอาแล้วบัด
โดย
เอาแล้วบัดพอดีแล้ว
โดย
มันพอดี
เขียวไว้นะเขาเพิ่นกับพี่น้อง
นี่คุยนี่มันแม่นเลยนี่ เอามาเช้านี่คุยกันนี่
นี่เห็นไหน
เออเขามาส่งไงเตี้ย
อืมเพิ่นมาส่งให้
เคยแล้วมาส่งให้
อืมสอบเท่าไหร่เนี่ยพ่อ
สอบหนึ่งนะ
โดย
มันก็ร้อยห้าสิบหรอวะ
เก้าร้อยห้าสิบ
เขาทอนเงินพันบาทก็ทอนนะ
อืม
ทอนเช้าเช้าพัน
สองพัน
ทอนเช้าพันใช่ไหมละ
แม่นแม่นแม่นแล้ว
ใช่ไหมอยู่
เจ้าเจ้าก็บ่ปิดปากแน่นี่
นะ
บ่มีบ่แนวปิดปาก
แล้วแม่อยู่มันใส่เลยนี่
บ่ใส่เด้ออันตรายเด้อเด้อปุ๋ยนี่ เศษฝุ่นมันพี่น้องมันไปอยู่นั่นสารเคมีพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละ
พี่น้องเขาเพิ่นโอ้แต่เก้าก็ใส่อยู่บ่พ่อปุ๋ยนี่
ข้าวไทยได้เก่า
บ่จักซอสกำหนดนี่
ว่านี่ว่าใช้ช่องสอบปี
สองสอบแต่เก้าก็สองบ่
เก่าใช้สอบเดียว
อืมปีนี้สอง
ปีนี้สอง
อ่าแต่พี่น้อง ถือว่าเคี้ยวอิ่มคักอยู่เด้เขาเพิ่นก็ได้
กำลังเคี้ยวอยู่
แม่น
มันก็ตามมัน
หากระดำ คือว่าแต่ตอนเจ้าดำนั้นบ่ได้ใส่ปุ๋ยห้องพื้นเนาะ
มันยังไม่ใช่เลย
แม่นดำแบบนั้น
ให้เดียวนี่ก่อน
คันไปว่าห้องพื้นตะกี้นี่แฮงงามเลยนี่
น้ำมันเลย
โดย โอ้
ก็ใส่ด้วยอันปากทำมัน นั่นนั่นเลย
โดย
นั่นใส่ เราจะเอามาใส่
<laughs>
นอนก่อนอันนี้โลกนี่
แม่น หญ้ามันเริ่มขึ้นแล้วเนาะพ่อ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วนั่นหันเลย
เก่ากระดกบ่ แต่เก่าชุมเจ้ากระดกบ่หญ้านี่
หน้านะ
แม่น ดกของอยู่
เก่าก็เริ่มอยู่เก่า
นั่นดิพี่น้องหญ้ากำลังขึ้น นิดหน่อยนี่
หวานก่อน
จุดๆนี้เนาะคือแบบปาดตะ ใส่ได้จะให้แล้วนี่
หากันให้เดียวนี่
ให้เดียว <laughs> สองให้ตัวคู่บ่
ต้องให้ตะโพ
<laughs> บ่พอใช่ไหมจังเนาะ
อะไรมาพอแล้ว
โดย นี่แหละพี่น้องเอ้ย
ใส่น้ำมันก็มัน นับใหม่มันยังขายเบิดแล้ว
โดย
มันขึ้นเท่ากันนี่
อ่าพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเลาะบังเขากันก่อนพี่น้อง <laughs> โดย อันนั้นเป็นของอาของน้องแพรวคนเด้อนะพี่น้อง อันนี้เป็นของน้องเดงพี่น้องเอ้ย โอ้เนาะ บ้านของน้องเดงของอาน้องแพรวพี่น้อง โอ้มันใส่รถเข็นแบบนี้เลยเนาะ นี่ดิ อืมเข็นรถเข็นมาเลยพี่น้อง แล้วก็อันนี้ มาตักเอาซะ นี่แหละท่านผู้ชม ก็สิประมาณนี้
แค่ เที่ยวนี่แหละ นั่นก็พอมาแล้วมันนะ
อันนี้ของอาน้องแพรวเนาะสีเหลืองๆนี่พี่น้อง โอ้ของเพิ่นก็สีเขียวนี่นี่พี่น้องนี่ โอ้ถือว่างามเลยเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งทางพุ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ โดย โอ้เมื่อทางหาน้องเด็กมันก่อน โอ้โหเพิ่นเฮ็ดอีสังพี่น้อง ล้างถ้วยบ่พ่อ ตะ โอ้ทางน้องแดงพี่น้องป้ากำลังล้างถ้วย ผู้สาวล้างถ้วย
อะไร
บ่อยากได้ผู้บ่าวไปล้างซอยหน่อยบ่เนาะ บ่มี อยากได้อยู่บ่
บอก
<laughs>
มาเท่และมาล่างน้ำเฮา
บ่ บ่ได้อยากได้บ่ผู้บ่าวล้างถ้วยซอย
บ่
ล้างเองก็ได้บ่
หาเองก็ได้
อืม ผู้ถ้วยเพิ่นก็พี่น้องเพิ่นกินแล้วก็แช่ไว้ว่าซั่น อ่า งามเลยน้องแดงเนาะ นับมือแฮ่งนับงามขึ้นพี่น้องเอ้ยนี่ <laughs> มีแมวมาให้กำลังใจนำเด้อพี่น้องผู้ให้กำลังใจเจ้าของว่าซั่น สู้ๆนะแม่เหรอ <laughs> จ้องแนมือ <laughs> แมวเจ้าเหรอน้องแดงนี่
แมวเฮา
อืม แมวก็เป็นแมวตัว ไปนำตลอดเด้ออันนี้เนาะเล่นนำตลอดพี่น้องเอ้ย
เลย
เฮ็ดกินหยังอันได้หยังเฮ็ดกินตอนแลงนี่
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้อีก
เลย
อืมแกงหน่อไม้แต่เว็นนี่บ่
เลย
โอ้ โดย โอ้พี่น้องแมวเพิ่น อย่ามาลูกเปื้อนฮะเออถอยออกไป ให้ดิหูควมนะ <laughs> มาเบิ่งวิธีน้องแดงล้างถ้วยพี่น้อง อืม เจ้ากินผู้เดียวบ่นี่คือเซไว้เต็มอยู่
โดยใส่ไว้
เซไว้เพราะว่าอ่ากินบางช่วงตอนเที่ยงนี้แม่นบ่น้องแดง
แม่น
ไปสิล้างมันผัดแดดพี่น้องเอ้ยมันก็เลยว่าอ่าตอนแรกจะมาล้างว่าซั่นเนาะ น้ำไม้น้ำมันเพิ่นปลูกตายหมดแล้ว ตัวหนึงคือตะกี้คือมีน้ำบ่น้องแดง
แม่นมี
มันนี่ไปทางไหนบัดนี้
เออบ่ฮู้แหละ
มันกดออกบ่ อื
แม่น
ม ที่พี่น้องตะกี้มันปลูกนี่แหละ ผักคุณนายจรกาเนาะอุตส่าห์ลงทุนพี่น้องเอ้ยสุดท้ายบ่มีหยัง มีแต่หญ้าว่าซั่น
หยา
<laughs>
หยาเกิดขึ้นสิ
โอ้มีแต่หญ้า ไผใส่ปุ๋ยน้องแดงเจ้าบ่
บ่พ่อเหรอ
พ่อบ่ ใส่ปุ๋ยกันเนาะ เป็นแต่ตายดิใส่ปุ๋ยกันนี่พู มาฝึกสิเหงาบัดนี้โลด <laughs> แทนที่ว่าสิจิ้มใส่พี่น้องเอ้ย
ใช่แล้ว เอาก็บ่
ต้นหมากอาขนุนเพิ่นพี่น้องเจ้าบ่หมากขนุน บ่ฮู้ หมากมี่เห็นเด้ ปุ๋ยบ่แม่นบ่พี่น้อง เบิ่งไปเบิ่งมาคือบ่แม่น หมูแดงดินก็หลายหลาย ก็สิประมาณนี้แหละพ่อพี่น้อง โอเคสน้องแดงประเทศขอตัวกลับก่อนเด้อบัดเด้อ
โดย
โดยสบายดี
สบายดี
โดย โอเคเนาะพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้บาเทก็สิขอตัวก่อนพี่น้องเอ้ย เนื่องจากเวลาเวลาก็ยักย้ายซ้ายสวยเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยสิได้มื้อหาเกลือเป็ดเกลือไก่กันมานี่พี่น้องต้องดูแลอีกหลายชีวิตพี่น้องเอ้ย โดยโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บาเทขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี